กราบสวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา เพื่อมาตรวจสอบระบบน้ำ พ่อเลี้ยงดวงเด่นได้ทำการเปลี่ยนแปลงระบบน้ำจากระบบแบบโบราณดั้งเดิม มาเป็นระบบแบบถั่วงอกเทวดา ตามที่อาจารย์วูดดี้ได้แนะนำ หลังจากที่พ่อเลี้ยงดวงเด่นได้แจ้งว่า เสร็จโดยเกือบจะ 100% แล้วขอเชิญอาจารย์ และทีมงานมาตรวจสอบดูระบบและตรวจสอบถั่วงอก ให้หน่อยครับ ว่าจะสวยงามเหมือนของอาจารย์หรือเปล่า นะครับ ขณะนี้ผมได้ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าโอเคครับ พ่อเลี้ยงดวงเด่นได้เพิ่มปั๊มน้ำนะครับจากเป็นแบบโบราณได้เพิ่มปั๊มน้ำมาเป็นแบบ3แรง ท่อ3นิ้ว ซึ่งสามารถ ทำให้ถั่วงอกสวยงามขึ้น
ผลิตภัณฑ์ตองเจ็ดอยู่นะครับ
นะครับ
อันนี้คือระบบเก่า อันนี้เป็นระบบเก่านะครับ ระบบเก่าที่ ทำมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งทำให้ถั่วงอกไม่สวย นะครับ ตอนนี้ พ่อเลี้ยงดวงเด่นก็ได้ นำระบบที่ผมแนะนำนะครับ นำระบบที่ผมแนะนำ นะครับให้มาทำแบบสมัยใหม่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ ใหม่นะครับ เป็นแบบใหม่ นะครับ อันนี้คือระบบ การทำระบบใหม่แบบนี้มันจะมีส่วนดีก็คือ ทำให้ข้อที่1ประหยัดน้ำข้อที่2ผลผลิตจะเพิ่มขึ้น นะครับ โดยที่ประหยัดน้ำกว่า อีกแบบหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ ถั่วงอกล็อตแรกไปแล้ว
ครับผลปรากฏว่าระบบน้ำที่บ้านพ่อเลี้ยงดวงเด่นที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ สามารถเพิ่มผลผลิตได้ดี ขอบคุณพ่อเลี้ยงดวงเด่นและครอบครัวนะครับ ที่ต้อนรับอาหารการกินเป็นอย่างดีนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคราวต่อไปคงได้ไปเยี่ยมกันอีกสักครั้งหนึ่ง พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ